เอวเม สุตัง เอกสมยัง ภควา สาเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเทวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเตวตาเยภุยเยนะสันติปฏิตาโหติสภวันตังภควันตังทัสนายะภิกขุ สังฆจะอะทะโคจตุนนังสัทธุวาวาสกายิกาเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสัก เกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสักเคนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันติปตตา โหติภควันตังทัสนายะภิกขุสักขจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคถาภาเสยามาติอะทะโคตาเทวตาเสยยะถาปินะมะภะละวาปุริโส สัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเทสุเท เวสุอันตราหิตาภควโตปุริโตปาตุระหังทะอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทะ เต วา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิสาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคาตัม หะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอะปะราชิตะชิตะสัง มันติอะทะโข อะปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตตะภิกขโวสมาทะหังสุง จิตตังอันตโนอุชุกะ มะกังสุ สารถีวะเนนตานิคา ตะ หะเตวา อินทริ ยานิรังคันติปัฏฐิตาติ อะถะโข อะปะราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวา คีลัง เฉตวาปะลีฆัง อินทะ ขีลัง โอ หัจจะมะเนชา เต จะ ลันติสุทธาวิมะลา จักขุมะตาสุทันตา สุสูนาคาติ อัฏฐโขปะทะ ปะอะปะราเทวตาภะคะ วะโต สันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธัง สะระณัง คะตาเสตะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสังเทหัง เทวะกายัง ปะริปู เรสะสันตีติ อัฏฐโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิเยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสานิ ปติตาหุติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุ สังฆัสจะเยปิเต ภิกขเว อเหสุงอตีตมัฏฐานะอะระหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะคะวะตัง เอตมะรายาวะเทวตาสันติปติตาอเหสุเสยยถาปิมันไมหัง เอตระหิเยปิเตภะคะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปะติตา ภะวิ วิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เต ตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะตะ เทวกายัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวกานัง นามานิ ตังสุณาทะ สาธุกัง สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภา ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตะ คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถูสีหาวะ รัสลีนา โลมะหังสามิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปปะสัน นะมะนาวิลา ภิญโญ ปัจจะสะเต ยัตวาวะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเนระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานา ถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปา ตุระหุ ญาณัง อะมะนุสสานะ ทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมะ ทักขุง สหัสสัง อัฏฐสัต ระตะติง ตะริง สตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัต ถะสุง อัปเป เกนัน ตะมัตถักขุง ทิสาสัพพา ภุตา อาหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ กิราหิ อะนุปุพพะโส สัตตะ สะหัสสาวะ ยักขาภุมมากาปิละวัฑฒะวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัจจสตา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโรราชะคะหิโก เว ปุต ลัสสะ นิเว สะนัง ภิญโญนัง สัตตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภิโรราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มะหัพพะรา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัจจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมา อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคา นัง อาธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตะ รัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะ หะโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทันทัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐะเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สะถามายา กุเกณฑุ เวเกณฑุ วิ ตูจะวิตู จะวิโตสหจันทโน กามะ เสฏโฐ จะกินนุมัณฑุ นิมัณฑุจะปะนาโท โอปะมัชโย จะเทวะสูโตจะ มาตะริ จิต ตะเสโน จะคัน ทัพโพ นะโลราชา ชะโนสโภ อาคู ปัญจะสิโข เจวะติมพะรู สุริยวัชชสา เอเต จัญเญจะราชาโน คันธัพพา สหราชุภิโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนัง สะมิติงวะนัง อะถาคูนา ภะสานาคา เวสาลา สห ตัญชกา กัมภรัสสตรา อาคูปายาคา สหญาติภิ ยานุมุนา ธตรัฏฐาจะอาคูนาคา ยะสสิโน เอราวโน มหานาโค โสปาคา สะมิติงวะนัง เยนาคะราเช สหัสสา หะรันติ ทิพพา ทิชา ปักขิ วิสุทธจักขู เวหาสยา เตวะนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะสา นาคะราชา นะมาสี สุปัณณะโต เข เขมะมะกาสิ พุทโธสัณหาหิ วาจาหิ อุ ปัปวะหะยันตา นาคาสุปันนา สห สะระณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวะชิระ หัตเถนะ สะมุทธัง อสุรา สิตาภาตะโร วาสะ วัสเสเต อิทธิมันโต ยะสัสสิโน กาละ กัญชา มหา ภิสมา อสุรา ทานะเวขสา เวปจิตติ สุจิตติจะ ปหาราโท นะมุจีสห สตัญจะ ภะริปุตตานัง สัพเพเวโรจะมาจะนามกา สันไน หิตวา ภะริงเสนัง ราหุ ภัททะมุปาคะมุง สะมะโยธานิ ภันทันเต ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อาโป จะ เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ตะทาคะมุง วะรุณา วารุณา เทวา โสโมยะ โสโมจะ ยะสาสา สหะ เมตตากะรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเต ทะสะทา กายา สัพเพ นานัตตะ วัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวฑู จะ เทวา สะหะลี จะ อะสะมา จะ ทุเว ยะมา จันทัสสูปะนิสา เทวา จันทะมาคู ปุรักขิตา สุริยัสสูปะนิสา เทวา สุริยะ มาคู ปุรัก ขิตา นักขันตานิ ปุรักขิตวา อาคู มันทะพะรา หะกา วะสูนัง วาสะโว เสฏโฐ สักโก ปาคะ ปุริน ทะโท ทะเสเต ทะสะทา กายา สัพเพ นานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคู สะหะภู เทวา ชะละมะขิสิขาริวะ อะริฏฐกา จะ โรชา จะ อุมมา ปุพพะนิพาสิโน วะรุณา สะหะธัมมา จะ อัจจุตา จะ อะเนชะกา สู เลยะ รุ จิรา อาคู อาคู วาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทะสะทา กายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สะมานา มหาสะมานา มานุสา มานุสุตตะมา ขิทธาปะทูสิกา อาคูอาคู มโนปะทูสิกา อัฏฐาคู หะระโย เทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเต ทะสะถา กายา สัพเพ มานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สุกากา รุมหา อรุณา อาคู เว คะนะสาสหะ โอตะทาตะ ไคหา ปาโมกขา อาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตา หาระคะชา มิสสกา จะยสัสสิโน ทะนะยัง อาคา ปะชุนโน โยทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทะสะทากายาสัพเพ นานัตตะ วันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เขมิกา ตุสิตายามา กัฏฐกา จะ ยัสสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามาจะ อาสวา นิมมานรติโน อาคู อะทาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทะสะทา กายาสัพเพ นานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สัน เทเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นา มัน วะเยนะ อาคัจฉุง เย จัญเญ สะทิสาสหะ ปะวุฑฒะชาติมะขีลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคัง จันทังวะ อะสิตาติตัง สุพรัมมาปะระมัตโต จะปุตตาอิทธิ มะโต สหะสะนัง กุมาโร ติสโสจะโส ปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากายโย ยะสสิโน ทะเสทะ อิสโร อาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคา หาริโต ปริวาริโต เตจะสัพเพ อภิ กันเต สินเทเทเว สพรัมมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กันหันสะ มัน ทิยัง เอทะคันหะทะ พันธะ ทะ ปราเคนะ พันธะ มัทธุโว สมันตา ปะริวาเรทะมาโว มุจจิตถะโกจิ นังอิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิปานินา ตะระ มา หัจจะ สรังกัตวานะ เยระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต ปวิชชุโก สัทธาโส ปัจจุทาวติสังกุโธ อสะ ยังวเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัทธาสาวเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อ ภิกกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะ มะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสัง โล มัมปิ อิชฌยุง สัพเพ วิชิตะ สังคามา ภยาตีตะ ยะสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ